สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย พวกเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ ได้เวลาแล้วนะครับ ในช่วงแรกของรายการ Movie Guru นั่นคือ SF News ของเราวันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะมาพูดถึงคือการเอาใจสายสะสมพวก Combo Set ครับ ถ้าเห็นอยู่ขนาดนี้เนี่ยเขาเรียกเซตนี้ว่า Line Friends Summer Combo Set ครับชาย ซึ่งเซต Combo นี้มาจาก Collection ของ Line ลิขสิทธิ์ของแท้นะครับ ใครชอบ Line แบบไหนก็สามารถเลือกได้นะครับ แน่นอนรายละเอียดทั้งหมดนี้มีฝากกันในช่วง SF News ครับ
ใช่ครับ และถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับเป็นคอหนังที่อยากจะดูหนังแบบคุ้มที่สุดเลยนะครับ พร้อมกับรับสิทธิประโยชน์ดีๆนะครับจากการเป็นสมาชิกบัตร SF Plus เนี่ยนะครับรีบสมัครกันเลยนะครับ เพราะว่าเช่นเคยครับ สมัครกันฟรีนะครับที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขารวมไปถึงทางแอปพลิเคชัน SF Cinema และก็เว็บไซต์ www.sfcinema.com ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับยังสามารถที่จะอัปเดตข่าวสารต่างๆ และเรื่องราวของโปรโมชั่นดีๆนะครับที่เราจะนำมาฝากกันในช่วงนี้เลยครับกับช่วง SF News ครับ
ช่วง SF News
แฟนๆ Deadpool นะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะว่าคราวนี้เขาจะกลับมาพร้อมกับคู่หูใหม่ Wolverine ครับ พร้อมปลุกตำนานฮีโร่ให้กลับมาเฉิดฉายกันอีกครั้งในภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่สุดเกรียนฟอร์มยักษ์จาก Marvel Studio ใน Deadpool and Wolverine ครับ ฟินคู่พร้อมกันนะครับ วันพุธที่ 24 กรกฎาคมนี้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขา
Let's go.
พิเศษที่ SF เท่านั้นนะครับ สมาชิก SF Plus ซื้อตั๋วหนัง Deadpool and Wolverine ทุกที่นั่งนะครับ รับทันทีของที่ระลึก SF Plus Collectible Ticket 1 ชิ้นครับ มีให้สะสมกัน 8 แบบ มูลค่า 159 บาท ตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคม 2567 เป็นต้นไปครับ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขา ส่วนสายสะสมห้ามพลาดนะครับ กับชุด combo set จาก SF Cinema ครับลายน่ารักน่าสะสมกับ Line Friends Summer Combo Set ครับ เซต combo จาก Collection Line ลิขสิทธิ์แท้ ภายในชุดประกอบไปด้วย Line Friends Summer Topper มี 4 แบบให้สะสมจำนวน 1 ชิ้นครับ 32 ออนซ์พร้อมน้ำอัดลมจำนวน 1 ใบ ป๊อปคอร์น bucket 64 ออนซ์จำนวน 1 ถัง ราคา 359 บาทครับจำหน่ายแล้ววันนี้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขา เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน SF Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.sfcinema.com และ Facebook Fanpage SF Cinema รีบๆมาดูที่ SF เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ มาอยู่ด้วยกันต่อในช่วง Movie Guru Highlight ของเรานะครับ ไฮไลท์ของเราในวันนี้อัปเดตข่าวสารในวงการภาพยนตร์กันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวครับ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าฉาย รวมไปถึงเบื้องหลังและคลิปเด่นๆ ประจำสัปดาห์นี้ครับ
หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนก็พร้อมเช่นกันไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้กับเราสองคนในช่วง Movie Guru Highlight ครับ ช่วง Movie Guru Highlight
สำหรับข่าวแรกของเรานะครับเอาใจคนที่ชอบภาพยนตร์สยองขวัญกันนะครับ ใครที่รอคอยภาพยนตร์ภาคต่อของ The Conjuring คงจะดีใจกันแน่ ๆ เลยนะครับ เพราะว่าทางค่าย New Line ครับประกาศวันฉายอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะฉายที่สหรัฐอเมริกาในวันที่ 5 กันยายนปี 2025 ครับ ซึ่งบ้านเรานะครับน่าจะได้ชมกันในวันที่ใกล้เคียงกันครับ โดยภาคนี้นะครับตามที่วางเอาไว้ก็จะใช้ชื่อว่า The Conjuring Last Rites แล้วก็จะเป็นภาคสุดท้ายของแฟรนไชส์คนเรียกผีกันด้วยนะครับส่วนผู้กำกับนะครับจะเป็น Michael Chaves ครับที่กำกับภาคก่อนหน้านี้ก็คือ The Conjuring The Devil Made Me Do It และเขาก็เป็นคนที่กำกับภาพยนตร์ในจักรวาลนี้กับ The Nun 2 มาแล้วด้วยนะครับ แต่ใครที่กังวลว่าจักรวาลนี้จะปิดตัวไปด้วยนะครับไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่ายังมีภาพยนตร์ภาคแยกเรื่องอื่นๆอีกแน่นอน รวมไปถึง The Conjuring ฉบับซีรีส์ที่จะฉายในช่อง Max ด้วยครับ แล้วทางค่าย New Line นะครับยังประกาศอีกด้วยว่าภาพยนตร์เรื่อง Bride ของ Maggie Gyllenhaal นะครับจะขยับขึ้นมาฉายในวันที่ 25 กันยายนปี 2025 จากเดิมที่วางเอาไว้นะครับว่าจะฉายในวันที่ 3 ตุลาคม รอติดตามชมกันให้ได้เลยนะครับ
แม่เอาหนี้เก่าไปโปะกับหนี้ใหม่
มาที่ตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆกันต่อนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างแรกของภาพยนตร์ไทยสนุกๆ เรื่องมานะแมนครับ ที่มาพร้อมกับสโลแกนขยันเป็นมิตรสู้ชีวิตติดตลกครับ เอาใจช่วยชีวิตที่มีภาระของมานะได้ต้นเดือนสิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์กันนะครับ
พี่ออเดอร์ ออเดอร์
เออเด้อ
โต๊ะหนึ่ง
ตึงโนะ
ส่วนตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Out of the Nest องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบนะครับที่มาพร้อมกับการผจญภัยครั้งใหม่และภารกิจอันยิ่งใหญ่ของแพะหนุ่มสุดหล่อกับเจ็ดเจี๊ยบสุดน่ารัก ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นความภูมิใจของคนไทยกันด้วยนะครับ เพราะเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันสัญชาติไทยเรื่องแรกนะครับที่ได้รับเลือกเป็น Annecy Selections ในงาน Annecy International Animation Film Festival ประจำปี 2024 ครับ รอชมกันได้นะครับประมาณต้นเดือนกันยายนนี้ครับ แล้วเดือนตุลาคมนี้นะครับเตรียมตัวกันให้ดีครับกับความสะพรึงครั้งใหม่หลอนสะใจจัดเต็มความยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับกับภาพยนตร์เรื่องธี่หยด 2 ตอนนี้ไปชมตัวอย่างแรกของภาพยนตร์เรื่องนี้กันก่อนนะครับ
The arena turned slaves into gladiators, the gladiators into free men.
ปิดท้ายกันกับตัวอย่างแรกของภาพยนตร์เรื่อง Gladiator 2 ครับ ภาคต่อที่กลับมาพร้อมกับการกำกับการแสดงภาพยนตร์โดย Ridley Scott เหมือนเดิมครับ และได้นักแสดงจากภาคแรกก็คือ Connie Nielsen นะครับ มาแสดงอีกครั้ง ส่วนนักแสดงหลักในภาคนี้นะครับ จะมีทั้ง Paul Mescal Pedro Pascal และ Denzel Washington มาเชือดเฉือนบทบาทกันนะครับ รอชมกันได้นะครับ กลางเดือนพฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
Now I will control an empire.
I will not waste another generation of young men for their vanity.
Strength and honor!
This how Rome treats its heroes! Tears on the mausoleum floor. Blood stains the Coliseum doors.
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF
Tell me this, city girl. What was your first tornado?
จากผู้สร้าง Jurassic World บอกลา
You thought you could disrupt a tornado.
ความกลัว
You never had a chance.
และเปิดรับความตื่นเต้น
You want one?
Twisters วันนี้ในรูปแบบ IMAX Screen X 4DX MX 4D Sigma Cine Stadium และในโรงภาพยนตร์